โรงเรียนบ้านพร้าว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต สาม ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์เจ็ด หมู่ เก้า บ้านตะเคียนใหญ่ ถนนนครไทยชาตการ ตำบลบ้านพร้าว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก มีที่ดินกรรมสิทธิ์ นสสามก เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ สามงาน ห้าสิบ ตารางวา หมายเลขทะเบียน ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม โรงเรียนบ้านพร้าว ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปัจจุบันมีอายุ เจ็ดสิบ ปี โรงเรียนบ้านพร้าว มีอาคารเรียน ห้า หลัง โรงอาหาร หนึ่ง หลัง เปิดการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ตามความพร้อมและความสามารถ ดังปรัชญาของโรงเรียน ผู้เรียนทุกคนสามารถพัฒนาได้ตามศักยภาพของตนเอง และมีคติพจน์ของโรงเรียนที่ว่า รอบรู้ รอบคอบ ปลอดภัย โรงเรียนบ้านพร้าว เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง มีเขตบริการได้แก่ หมู่ สี่ หมู่ ห้า หมู่ เจ็ด หมู่ แปด และหมู่ เก้า ตำบลบ้านพร้าว มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนบ้านพร้าว เป็นโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community ตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา โดยอาศัยความร่วมมือจากบุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เป็นฐานในการขับเคลื่อนการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ปัจจุบันอยู่ภายใต้การดูแลของนายสถิต พัวพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านพร้าว ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การประกันคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีแผนการจัดการเรียนรู้ และแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการกิจกรรมพัฒนาการศึกษา ให้แก่ผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมการอ่าน การเขียน กิจกรรมการเรียนภาษาอังกฤษโดยใช้ระบบ e-learning Winner และการนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน นำมาสู่ผลงานทางด้านวิชาการ และมีผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และการเขียน ผ่านตามจุดประสงค์ของหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด โดยผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมตามประเพณีที่ดีงาม เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญตามประเพณีของท้องถิ่น และประเพณีของไทย วันสำคัญต่างๆของสถาบันพระมหากษัตริย์ เข้าร่วมกิจกรรมเข้าค่ายโครงการคุณธรรม ณ วัดบ้านพร้าว กิจกรรมโครงการคุณธรรมประจำห้องเรียน กิจกรรมสวดมนต์วันศุกร์ กิจกรรมตักบาตรประจำเดือน ซึ่งโรงเรียนบ้านพร้าวได้จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านพร้าวได้รับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับหนึ่งดาวของกระทรวงศึกษาธิการ และผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีงาม สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ด้านการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการแก้ปัญหา โดยการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย การอ่าน การเขียน การสื่อสารภาษาไทย ภาษาอังกฤษ โครงการทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ อาหารคาวหวาน งานฝีมือ งานจักสาน เป็นต้น เข้าร่วมกิจกรรมศึกษาดูงานเกี่ยวกับทักษะวิชาการ และทักษะอาชีพ เข้าร่วมการแข่งขันทักษะศิลปหัตถกรรมนักเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัล และมีผลงานจากการเรียนการสอนที่หลากหลาย เป็นเชิงประจักษ์ มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนมีกระบวนการบริหารจัดการ โดยมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่ชัดเจน ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างครบถ้วน อีกทั้งยังมีการปฏิบัติงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี อย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ โรงเรียนมีกิจกรรมกระบวนการบริหาร และการจัดการของผู้บริหาร โดยมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ซึ่งการดำเนินงานมีการประชุมครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้การพัฒนาการศึกษาไปสู่เป้าหมายของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้หลักธรรมาภิบาล มีการประชุมบุคลากร การ พี แอล ซี การนิเทศภายใน มีการส่งเสริมให้คณะครูพัฒนาตนเองผ่านการอบรม การศึกษาในระดับที่สูงขึ้น การเลื่อนวิทยาฐานะอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังมีการดำเนินงานและพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยให้รายงานผลการดำเนินงาน การดำเนินกิจกรรม เพื่อนำมาพัฒนาอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสี่ แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนมีแผนงานและการดำเนินงานตามแผนงานในการพัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการคัดเลือกบุคลากรให้เหมาะสมกับงาน มีการจัดการอบรมและศึกษาดูงานอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนาตนเองและสถานศึกษา นำองค์ความรู้ที่ได้รับมาเผยแพร่และปฏิบัติงานในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ สองจุดห้า กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีกระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีกระบวนการนิเทศติดตาม กระบวนการนิเทศภายใน กระบวนการนิเทศชั้นเรียน กระบวนการนิเทศ พี แอล ซี มีการส่งเสริมให้ครูจัดทำผลงาน Best Practice เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนมีสื่อ อุปกรณ์ เทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างครบถ้วน มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการยูโซ ห้องสมุด สำหรับการศึกษาค้นหาความรู้ของผู้เรียน คณะครูยังมีการผลิตสื่อ จัดทำนวัตกรรมการศึกษา การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ จนได้รับรางวัล Best Practice ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ สองจุดเจ็ด การจัดสภาพแวดล้อม อาคาร สถานที่ ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อม อาคาร สถานที่ อันได้แก่อาคารเรียน โรงอาหาร ห้องน้ำ สนามกีฬา สนามเด็กเล่น อย่างปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ ห้องเรียนทุกห้องเรียนมีมาตรฐานตามกิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ มีแผนเผชิญเหตุ มีการซักซ้อมตามแผนเผชิญเหตุ มีคณะครูรับผิดชอบอย่างชัดเจน ตัวชี้วัดที่ สองจุดแปด สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนได้กำหนดจัดทำโครงการ งานอนามัยโรงเรียน ในแผนปฏิบัติการ มีการแต่งตั้งครู บุคลากร รับผิดชอบการดำเนินงานอย่างชัดเจน ในการป้องกันโรคอุบัติภัยต่างๆ ในสถานศึกษา ซึ่งจัดให้มีกิจกรรมการแปรงฟัน กิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อในปัจจุบัน มีโครงการอาหารกลางวันและนมโรงเรียนที่ถูกสุขลักษณะ บริการให้แก่ผู้เรียน มีการอบรมให้ความรู้แก่ผู้เรียนด้านความปลอดภัย เช่นการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ การป้องกันอัคคีภัย การป้องกันตัวจากผู้ก่อการร้ายในสถานศึกษา การเอาตัวรอดจากการจมน้ำ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สองจุดเก้า ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีการบริหารจัดการห้องเรียนเชิงบวก มีกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แฟ้มข้อมูลนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล มีบันทึกการเยี่ยมบ้าน เอส ดี คิว อี คิว มีบันทึกการประชุมผู้ปกครอง Classroom Meeting มีแบบประเมินพหุปัญญา มีการวัดแววความสามารถพิเศษ มีแบบบันทึกการคัดกรองเด็กพิเศษ บันทึกการดำเนินงานของฝ่ายปกครอง แบบบันทึกการติดตามนักเรียน ซึ่งเป็นแนวปฏิบัติเพื่อช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา กิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน มีการประชุมบุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษา มีการประชุมครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการประชุมภาคีสี่ฝ่าย มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อการบริหารและพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนมีการดำเนินงานพัฒนาวิชาการ ที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีแบบประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อติดตามและประเมินผลการพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการจับคู่บัดดี้ เพื่อร่วมกันพัฒนาการเรียนการสอนในรูปแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการ พี แอล ซี มีการจัดทำผลงาน Best Practice พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนมีโครงการทักษะพื้นฐาน งานอาชีพ และกิจกรรมชุมนุมที่ส่งเสริมทักษะอาชีพ ให้แก่ผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมชุมนุม โครงการเลี้ยงไก่ไข่ กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ กิจกรรมทำขนมและอาหารคาวหวาน กิจกรรมโครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือและเนตรนารี กิจกรรมทัศนศึกษาทั้งในและนอกสถานศึกษา มีโครงการชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์แก่ผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
ขอดูหน่อยอันนี้คิดว่า เป็นคำอะไรคะ
ครูมีการจัดทำผลงานวิจัยในชั้นเรียน มีการวัดผลตามสภาพจริง มีแผนการสอนที่มีการประเมินครบทั้งสามด้าน มีการรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างเป็นระบบ
Orange Lime Yogurt.
มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีการพัฒนาด้านการเคลื่อนไหว ครูผู้สอนมีแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และบันทึกผลหลังการจัดประสบการณ์เรียนรู้ โดยได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กดังนี้ กิจกรรมอาหารกลางวันแสนอร่อย กิจกรรมอาหารเสริม นม กิจกรรมสุขภาวะร่างกายและจิตสังคม กีฬา กิจกรรมส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีห่างไกลโรคภัย กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ผลงาน กิจกรรมสุนทรียภาพและการเคลื่อนไหว กิจกรรมมุมเสรีชีวีสุขสันต์ กิจกรรมกราบไหว้กายสะอาด และได้ทำการบันทึกสุขภาพเด็ก บันทึกการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง พัฒนาการของเด็ก สมุดรายงานประจำตัวเด็ก และแบบบันทึกพฤติกรรมเด็กอย่างครบถ้วน มีการจัดกิจกรรมมาออมเงินกันเถอะ กิจกรรมวันสำคัญ และอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี กิจกรรมเด็กดีมีวินัย รักสิ่งแวดล้อม กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมนิทานหรรษา กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมหนูน้อยรักการอ่านและสมดุลภาษา กิจกรรมนักวิทยาศาสตร์น้อย